สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัด ปู่กู่แก้วเนาะครับ เลขธูปปู่กับเขาเต็มๆเนาะครับผมก็ พาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางคือเก่าเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นหุ่มอีหยังเนาะครับ
มาเกทั้งปี มาเกเลย
โอ้ยเสือตัวมันเสือ70เลย
มา อ๋อเพิ่นเห็นตัวนี้โอ้เขาก็เลขเดือนสกาวเลย เดี๋ยวตัวเขาจะว่าไปฟังนำเพิ่นเพิ่นมาจากไหน เพิ่นมาจากไหน
อะไรของกู
เออ
ที่ว่าจังไดล่ะ
เอาเพิ่นมาจากไหนกับเจ้าพ่อเพชร
ปูนกูเจ้าได้บ่
ค่ะ
ที่ว่าจังได
ไงเพิ่นให้ปริศนาบ่
บ่เพิ่นว่าเลขธูปปูยังบ่ได้ให้
ให้ถูกเพิ่นให้อันนี้เลยคำนวณก่อนบ่
เลขคำนวณก่อนเลขธูปต้องหลังวันพระต่อ
หลังวันพระ
ปูสิจุดตะวันพระตลอดเด้
อืม
เอาสู้งวดเพิ่นถูกหวยยัง
เลขธูป
เลขธูปดิ
เข้าตรงๆเลยมีแต่เลขธูป
เลขคำนวณบ่ค่อยปานใดแต่ว่าก็เขาอยู่คือเก่า
เขาไปทายในเลขถูก
ใส่
ในห้อง
เลขโอ้เลขธูปหั่น
โอ้อันนี้บ่ได้ทายด้วยของเก่า
หกเก้า
อันนั้นอันเก่าเนาะค่ะ
อันเก่าแปลงไล่ล่าแปลงไล่ล่า
คือปูเพิ่นให้
แปลงไล่ล่าก็มาเนาะค่ะเนาะ
ก็ต้องรอวันศีล
เจ้าของช่องมาเองเลยน้องแป้งไล่ล่า
พุ่น พุ่นหลักฐาน
ค่ะ
หลักฐานอยู่กระดานครับอยู่ในห้องพุ่น หลักฐาน
กราบนมัสการค่ะปู
เจะเริ่มว่าให้อยู่ดีมีแฮง
เนี่ยมาบอกนี่เลย
ยังไงผู้สู้ผู้มันแม่บอก
ใครอยากร่วมทำบุญบัญชีปู่นะฮะ
นี่คือเขา
ธนาคารธกสนะคะ
ดึงออกมาสอง
020 051 137433 นะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ พระบัวลากตะปุญโญ เลขบัญชีธกสสาขากู่แก้ว
สมดีหมู่บ้านบ่ได้เอาแล้ว
020 051 137433 นะคะ
ขอให้เป็นบุญ
วัด
โอ้ยมันต้องมาแล้ว
อยู่วัด สำราญบ้านดอนสวรรค์ มีการก่อสร้างหอระฆังอยู่ แต่ยังขาดปัจจัยอยู่มาก นะคะ ราคา 700,000 บาท เลขธูปเข้าเต็มๆค่ะ 469 4669 เอ้า นั่นอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะแบ่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งทางในเนาะครับเนาะ เลขธูปปู่เพิ่นก็จุดมันก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ496เนาะครับผม เข้ามาตั้ง83บ่เนาะครับผม38แล้วก็มาเข้าตอนอย่างมากก็469เนาะครับผมงวดที่แล้วเนาะ1 ตุลา 2565เนาะครับผม เดี๋ยวสายฟ้าสิพามาติดตามเบิ่งอีก มันถ้าปู่จุดธูปมื้อใดก็สิมาด้วยความเร็วเนาะครับ เอาไปฝาก FC ทางบ้านเนาะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวสิไปฟังปู่นำกันเนาะครับผม เลขสูตรปู่ก็บ่ธรรมดาเนาะครับ
นี่ล่ะ
บอกในลูกแปลงลำ
อ๋อ 469 46
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ค่ะ
แหน่
คืองวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
งวดก่อนดึง
สร้างวัดสร้างว่าน้ำกันค่ะบำรุงพระพุทธศาสนาน้ำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอาอันนั้นมาดู
อยู่คู่ประเทศไทย
เอา อันแฟ้มตัวนั้นมาให้พ่อเนี่ย ตัวใหญ่ไหมครับเอามาดู
ธนาคารปูเด้อค่ะเด้อ 020 051 137433คุณสมคิดเพิ่นก็ฝากสีแดงมาแล้ว200
แบ่งเป็นล่างเป็นบนเด้อ
สีแดงก็รวมทำบุญกันน้ำ
บนล่างเลยบ่ปู่นี่
300กว่าบารมี
แม่แบ่งกัน
สูตรคำนวณเนาะครับเนาะ
ปูถูกเด้อปูเด้อ
เลขคำนวณนะแบ่งกันเลยฮะ
เลขธูปมื้อใดครับปู่
เพราะ เลขวิ่ง เลขถูกก็ฟังมึงคำว่าบ่ มื้ออื่นก็สงสัยสิมื้อวันที่ 10พุ่นละ
แค่ตลาดปู
มัน
จุดมือออกพรรษา
แม่น
วันที่ 10ออกพรรษาที่ปูมัน
ที่บอกพรรษาว่าแม่นบ่
ตั้งเที่ยก็จุดมื้ออื่นนี่เบิ่งกัน
ตีค่ะปู
เพราะว่ามันเคยจุดก็จุดกินหน่อยคือเทื่อ
ค่ะ มืออื่นสิหน่อยบ่ปู
แม่น
จังซั่นมื้อมามื้ออื่นมาเนาะปูเนาะ
กินแต่ แม่น
ว่ามื้ออื่นสิมา
จุดปื้อกันที่มาบับโลวะเจ๊
เอาไปซื้อก่อน
บอกไปซื้อก่อน
ไปซื้อก่อนเลยตอนมันสิติ่งสิ
หาวค่ะ
<laughs> เอาเสียแล้วได้แห้งห่าวดิเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ยอมแพ้จังไดเนาะ
เสียแล้วได้แห้งหนักจัดหนักไปเด้นั่น
นี่ก็ จุดธูปเลขธูปมันจะอั้นอยู่แล้ว
เขาอยู่นี่บ่ นี่บ่ปู
นี่แหละแม่นเลขคำนวณจุดนี้ฮะ นี่
มันคืองวดนี้เนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เพราะว่ามันยังง่ายแน่ บ่ซื้อหลายก็ซื้อแต่ตีเด้ เลขธูป533ซื้อง่ายคือหยังล่ะสุดน่ะ
อันนี้เป็นแนวทางนะคะ เลขคำนวณ ของปู่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวเลขจุดธูปเดี๋ยวเราจะมาตาม
แนวทางก็จัดไปเลย
ชุด
ต่ออีกต้องรอผ่านวันศีลไปก่อนเนาะ
70 ตรงกับเดือนสกาว
583 มันที่ละมันได้ครับถึงขนาด 3
ค่ะพี่น้อง มันจะจับ
สาม
ตัวเนาะ
ตามตัวเลยบ่ปู
ตัวเลยเนาะปู่เนาะ
3ตัวเลย
583
เข้ามา
เนาะ 583
ปาด
83 38อีกเด้ย้ำอีก
กลับมาก็ย้ำกันเป็น83อีก เลข
ฝันดีบ่ปูงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันดีอยู่ เรื่องคำว่าเลขธูปจุดเรา เมื่อกี้ฝันว่ากฐินหลวง <coughs> ลงมาจากพุ่นเนาะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นมาแจก เลยโอ้ฝันดีอยู่หรอกตัวนี้ว่าเลขธูปนี่วะ
ค่ะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วค่ะนะผู้ใดอยากร่วมสร้างกันหอระฆังกระปูนะคะเนาะพระบัวลากตปุญโญธนาคารธกสอำเภอกู่แก้ว 020 051 137433 นะคะ
สวยแน่โยม เป็นจังได๋
ค่ะ
นี่บ่ปู่หอระฆัง
แม่นล่ะ เล็ง
เอา คือว่าแล้ว แล้วมื้อนั้น
ที่ขึ้นจั่ว
มดมาถวายระฆัง
บ่ บ่ทันได้แล้ว
เอ้า นึกว่า
เพิ่งจะก่อสร้าง ค่ะ โอ้ แต่ยังขาดปัจจัยอีกหลายเนาะค่ะเนาะ
ปัจจัยหลาย 700,000 เนาะ
ค่ะ
แล้วก็จ่าย
ผู้ใดมีโชคมีลาภ ถืกบ่ถืกก็ร่วมสร้างเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นที่ใดเนาะ
แล้วก็จ่ายไป 300,000 กว่านี่
อนุโมทนาสาธุนำปู่เนาะค่ะเนาะ
ระฆังขึ้นแตะมื้อมดมา
บ่
เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ
นี่แหละหอระฆัง
เอาร่วมสร้างนำกันค่ะท่านผู้ชม
แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม
ติดลิงก์ติดไลน์ลงมา
เดี๋ยวเรามารอตามเลขธูปอีกเทื่อหนึ่ง
ทำบุญนำปู่กันนี่มีอยู่แบงค์ 500 อยู่นี่ เอา สาธุ เอา
เดี๋ยวสกาก็สมทบทุนสร้าง
ค่ะ สาธุ
หอระฆังเนาะค่ะ
ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอตัวลาไปก่อน เอารับพร
จัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ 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 ค่ะ
คือเก่าคุณแม่ ญาติโยม
เอาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหอระฆังที่ปู่กำลังสร้างเนาะครับผม เอาครับ เป็นว่าห้ามพลาดเนาะครับผม เป็นว่าปู่จุดธูปมื้อใดก็สิมาตามให้เอฟซีทางบ้านคือเก่าเนาะครับผม เลขธูปปู่ก็เว้นแค่งวดเดียวเนาะครับผม เข้ามา 8338 ไล่มางวดนี้ก็บาบ่ได้เนาะครับผม เข้า 69 อีกแล้ว หอระฆัง เอาครับ ผมฝากเอฟซีทางบ้านเนาะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภนำปู่ก็ฝากมาร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันเนาะครับผม หอระฆังวัดสำราญเนาะครับผม อำเภอกู่แก้วครับ ปู่กู่แก้วครับผม เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เนาะครับผม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะครับผม เงินไหลกองทองไหลมาเนาะครับผม